กราบสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับ อยู่กับผมครับเบียร์รถไถซิ่งดินเวิร์ด วันนี้ก็พามาอยู่ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เพิ่งเล่นจากโคลนมาเมื่อวานนะครับ ติดหนักครับเมื่อวาน นี่ก็ใส่ปลายสี่นิ้วครับ ก็ระวังกันนะครับนี่เมื่อวาน ไปทำสีเขียว แล้วก็ เจอความร้อนครับ ควันไหม้เลยครับนี่ ต้องดับเครื่องครับ ลอกสีออกครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ นี่นะครับ มี เอฟ ซี ครับพอมาครับ ใครไม่ดังนะครับ <laughs> สวิก น่าจะขาด สายน่าจะหลุดครับ แต่ยังไม่ได้ต่อ ลมก็ไม่มี นี่ครับ ดูสภาพครับ ติดลมครับเมื่อวานครับ ลายสี่นิ้วครับนี่ ร้านเอกท่อซิ่งครับ บ้านกรวดครับ นี่ครับ <laughs> อันนี้ก็ท่อเดิมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนสองสองนิ้วครับ สองนิ้ว อันนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นสี่นิ้วครับนี่ คอนี้ก็ทำเองครับ ตัดทำเองครับนี่ ก็ไม่มีอะไรครับนี่ครับ แล้วก็มี เอฟ ซี นะครับ ขอมาว่าติดป้ายทะเบียนไอ้ ป้ายทะเบียนยังไงนะครับนี่ ลวดครับ เจาะเลยครับ เจาะครับนี่ เห็นไหมไหมเห็นไหมครับนี่ เจาะวางลวดครับนี่ แล้วก็เจาะสี่มุมนะครับ มุมนี้ครับ แล้วก็ข้างล่าง มุมนี้ มุมนี้ครับ แต่มันก็อยู่ดีครับ แต่ถ้าอยากที่ดีก็ต้องวางเจาะเราตรงกลางนะครับ มันจะได้ไม่สั่นครับ อันนี้เจาะให้สี่สี่มุมครับเนี่ย ก็ สติกเกอร์เยอะแยะเลยครับ เสียงก็เพราะนะครับ เสียงก็ออกใหญ่ๆหน่อย ก็ท่อสุริยงก็อยู่คันนี้นะครับนี่ นี่ อันนี้ท่อสุริยงนะครับ แต่ก่อนใส่ห้าศูนย์นะครับนี่แล้วก็ ถอดออกมาใส่สามหกครับ ทำเหมือนกันครับย้ายออกมา ที่ใหม่ครับนี่ นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง เบียร์รถไถซิ่งดินระเบิดด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับคลิปหน้าจะมาฟังเสียงท่อกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับใส่สีนิ้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ